สวัสดีนะครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังแฟนๆชาวลูกหนังทุกท่านและในวันนี้ครับเราก็กลับมาเจอกันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลของศุภชัย บเด็ดและก่อนที่เราจะไปดูโปรแกรมประจำวันหยุดชดเชยในวันจันทร์ที่ 29 กรกฎาคม 2567 กันเราก็ไปดูผลงานและทิศทางในช่วงค่ำคืนที่ได้ให้ไปก่อนครับซึ่งในวันนี้กับเกมเด็ดๆที่ก็ได้คัดเน้นๆมาฝากกันก็มีจำนวน 4 คู่นะครับและกับโปรแกรมโดนๆประจำวันก็จะมีเกมที่ AIK โซลน่าก็จะพบกับทางด้าน จีเอไอเอส เกมคู่ที่ 2 ครับบรอนด์บี้ก็จะพบกับทางด้านเวเจิ้ลเกมคู่ที่ 3 รากูฟเชสโตฮาวาก็จะพบกับทางด้านคราโคเวีย คราคอฟส่วนเกมในคู่ที่ 4 คู่สุดท้ายครับ เคอาร์ เรยาวิคก็จะพบกับทางด้าน เคเอ อคูเรรี่สำหรับแนวทางที่ก็ได้ให้ไปในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาก็ถือว่าผลงานที่ทำได้ก็น่าจะทำให้กินอิ่มนอนอุ่นกันในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์กันเลยทีเดียวนะครับเพราะจากเกมคู่ EP เน้นๆกับเกมที่ทางด้านฮักเคนก็เป็นฝ่ายเปิดลังยำวาสเฮลัสไปได้ถึงสกอร์ 4-0 ก็น่าจะทำให้ผู้ตามผู้ดูในคู่นี้ก็ยังคงได้ happy กันอย่างทั่วหน้าเลยครับส่วนในผลงาน 5 คู่กับหน้าช่องที่ให้เลือกเชียร์ก็เอาตรงๆเลยครับว่าผมก็แอบเสียดายเพราะจาก 5 คู่ที่ก็ได้ให้ไปก็ยังมาตามนัดเข้าเป้ากินเต็มไปถึง 4 คู่ด้วยกันครับโดยที่คู่แรกครับฮักเคนก็เอาชนะทางด้านวาสเฮลัสไปได้ซึ่งคู่นี้ก็ยังสามารถเข้าเป้ากินเต็มไปตามระเบียบกันแบบจุกๆเลยครับเกมคู่ที่ 2 ชาร์ปบอก 08 ก็ยังบุกไปแบ่งแต้มจากทางด้านลิวซอมาได้และกับแนวทางที่ได้ให้ไปในเกมคู่นี้ก็ยังชี้ถูกจุดเข้าเป้ากันแบบใสๆครับเกมต่อมานะครับถึงแม้ว่าเกมนี้โคเปเกนจะเอาชนะทางด้านอาฮุสไปได้แต่เพียงแค่สกอร์3-2 ที่ทำได้เจ้าบ้านก็ยังคงยิงไม่ผ่านไม้กั้นกับ rate ราคาที่ให้มานะครับซึ่งกับแนวทางในคู่นี้ที่ผมก็ให้เลือกเชียร์อาฮุสก็เลยยังคงทำให้ผลงานของเราในเกมคู่นี้ก็ยังคงชี้ถูกจุดเข้าเป้ากันแบบจุกๆอีกหนึ่งคู่ครับเกมคู่สุดท้ายครับไวกิ้ง FK ก็ยังเปิดบ้านเบียดเอาชนะทางด้านโมไปได้และก่อนเกมก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วครับว่าแม้อันดับตารางคะแนนอาจจะเป็นรองแต่ผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านก็ไม่ได้เป็นรองทางฝั่งทีมเยือนเลยนะครับและสำหรับกับผลงานที่ออกมาแบบนี้เองก็ยังคงทำให้ผลงานของเราในเกมคู่นี้ก็ยังพาบวกกินเต็มกันไปแบบเน้นๆและก็ยังเข้าเป้ากันไปแบบจุกๆอีกหนึ่งคู่ครับและสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่ก็ยังคงสนใจแนวทางดีๆแบบนี้ก็ยังสามารถกด LINE add ไลน์มาได้เลยครับที่ LINE ID @s74 ตัวเพื่อที่เราก็จะได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับและสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับถูกอกถูกใจกับแนวทางหรือเห็นต่างก็ยังสามารถแสดงทัศนะในช่องใต้คอมเมนต์ได้เลยครับหรือถ้าพี่ๆท่านใดสนใจอยากจะเป็นครอบครัวเดียวกันเราก็ยังมีอีกหนึ่งช่องทางที่เอาไว้พูดคุยกันครับโดยพี่ๆก็ยังสามารถ add ไลน์มาได้เลยกับ LINE ID @s74 ตัวที่ในช่องทางนี้ครับเราก็จะไว้พูดคุยและก็แนะนำทีเด็ด VIP ซึ่งในกลุ่มนี้ก็เข้ามาฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆและที่สำคัญนะครับก็จะมีทีมงานไว้คอยดูแล support พี่ๆตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันที่เกมคู่แรกครับซึ่งในเกมนี้ก็จะเป็นการเจอกันระหว่าง AIK โซลน่าทีมอันดับที่ 11 ของตารางในศึกสวีเดนออสเวนคานพวกเขาก็จะพบกับทางด้าน จีเอไอเอส ทีมอันดับที่ 6 ครับและกับ rate ราคาไม้กั้นที่เปิดมาในคู่นี้ก็อยู่ที่ราคา 0.75 และถ้าเราจะมาดูผลงานในการเจอกันของคู่นี้ก็ดูเหมือนว่าทางฝั่งเจ้าบ้าน AIK โซลน่า ก็ยังคงทำผลงานได้ดีกว่าทางฝั่งทีมเยือน GAS นะครับและยิ่งกับเกมที่ต้องมาเจอกันในรังของทางด้าน AIK โซน่าเมื่อไหร่ก็เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านครับที่ก็เป็นฝ่ายเก็บชัยไปได้ทั้งหมดในช่วง 5 เกมหลัง โดยที่ผลงานในครั้งหลังสุดทั้ง 2 ทีมนี้เจอกันก็เพิ่งจะเป็นเกมในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแล้วนัดนั้น GAS ก็เป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะ AIK โซน่าไปที่สกอร์ 2-0 ครับแต่ถ้าเราจะมาดูผลงานของทั้งคู่ในตอนนี้ก็ดูจะเป็นทางฝั่งเจ้าบ้าน AIK โซน่าครับที่ก็มีผลงานที่เป็นรองทางฝั่งทีมเยือน ซึ่งก็เพราะว่าผลงานในช่วง 5 เกมหลังสุดแม้ว่าจะมีเกมอุ่นเครื่องแทรกโปรแกรมมาถึง 2 เกม แต่กับผลงานที่เจ้าบ้าน AIK โซน่าทำได้ก็เก็บชนะมาได้เพียงแค่นัดเดียวแถมกับผลงานที่เล่นในหลังนัดล่าสุดพวกเขาก็กลับแพ้ทีมท้ายตารางอย่างทางด้านเขามาไปอีกด้วยสกอร์ 2-1 ครับและด้วยผลงานแบบนี้ก็จึงทำให้สถานการณ์ในตารางคะแนนตอนนี้แม้ว่าพวกเขาจะอยู่ในอันดับกลางตารางก็จริงแต่ถ้าเกิดแพ้ในเกมนัดนี้ก็มีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะตกไปอยู่ในโซนล่างของตารางได้ครับโดยที่ผลงานในเกมนัดที่ผ่านมาก็เป็นเกมที่ทางฝั่ง AIK โซน่าก็เพิ่งจะบุกไปแพ้กับ GAS มานั่นแหละครับและถ้าเราจะมาย้อนดูผลงานของทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างจากตารางโปรแกรมใน 5 เกมหลังครับ GAIS ก็ยังมีโปรแกรมอุ่นเครื่องแทรกเข้ามา 2 เกมเหมือนกันครับโดยผลงานที่ทำได้ก็เก็บชัยชนะไปได้ 2 เกมแล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแต่กับผลงานที่ลงสนามส่วนใหญ่ก็จะเป็นโปรแกรมที่ก็ได้เล่นรังของตัวเองมากกว่าในช่วงนี้โดยที่ผลงานกับการต้องออกไปเยือนใน 3 นัดหลังนะครับ GAS ก็ยังแพ้ไปทั้ง 3 เกมให้ทั้งเมาโมฮามสัตแล้วก็ทางด้าน AIK Sirius FK ครับและถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาเมกาที่ให้มาในเกมนัดนี้ครับจากเรทแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคา 0.75 แต่ในตอนนี้เองราคาก็ได้มีการขยับปรับลงมาเหลืออยู่เพียงแค่ราคา 0.5 เท่านั้นโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลแทนในตอนนี้ถ้าเราทางฝั่งเจ้าถิ่น AIK โซน่าครับเรทราคาค่าน้ำจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.89 แต่ถ้าเราทางฝั่งทีมเยือนอย่างทางด้าน GAS ในตอนนี้เรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 2.01 และสำหรับกับกระแสทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการปรับตัวไปในทางฝั่งที่ทางของทีมเยือนมากกว่าในตอนนี้ครับซึ่งแม้ว่าปัจจัยต่างๆที่ออกมาก็จะได้มีการปรับตัวเองไปในทางฝั่งทีมเยือนอยู่ในตอนนี้ก็จริงครับแต่กับมุมมองของผมเองผมก็ยังคงคิดว่าเจ้าบ้าน AIK โซน่าก็น่าจะเอาตัวรอดเก็บชัยชนะไปได้ในเกมนัดนี้เพราะถึงแม้ว่าผลงานที่ทำได้ก็อาจจะเป็นรองทางฝั่งทีมเยือนอย่าง GAS ในช่วงนี้ก็ตามแต่ถ้าเราจะมาเจาะดูผลงานในด้านเยือนของทางด้าน GAS แล้วเอาเข้าจริงทางฝั่งทีมเยือนก็ยังคงมีจุดอ่อนที่ยังแก้ไม่หายกับเกมที่ต้องออกไปเล่นนอกรังอยู่นะครับแถมกับผลงานในการเจอกันทางฝั่งของเจ้าบ้าน AIK โซน่าก็ยังคมอยู่มิดด้ามและในเกมคู่นี้ผมก็ยังคงคิดว่ากับ3คะแนนในรังก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาของทางฝั่งเจ้าบ้าน AIK โซน่าได้ครับในเกมนัดนี้ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ AIK โซน่าล่าชัยครับ มากันที่เกมคู่ที่ 2 ครับ โดยเกมนี้เจ้าบ้านบรอนด์บี้ก็จะเป็นฝ่ายเปิดรังต้อนรับการไปเยือนของด้านเวเจิ้ลซึ่งกับเรทราคาแฮนดิแคปที่เปิดมาในเกมคู่นี้ก็อยู่ที่ราคา 1.25 ครับสำหรับโปรแกรมการลงสนามของทั้ง2ทีมในช่วงนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกมอุ่นเครื่องมากกว่านะครับ เพราะว่าในช่วงนี้เองก็กำลังอยู่ช่วงที่เปิดฤดูกาลของทางฝั่งลีกเดนมาร์ก โดยที่ผลงานในเกมนัดเปิดสนามของทางด้านบรอนด์บี้ พวกเขาก็ทำได้เพียงแค่บุกไปเจ๊าให้กับทางด้านวีบอกมาด้วยสกอร์ 3-3 ครับ ก่อนที่ในเกมนัดที่ผ่านมาครับบอนบี้ก็ยังจะเป็นฝ่ายเปิดบ้านไล่ต้อน KF ลาปีไปได้ 6-0 ในเกมรอบคัดเลือกในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกส่วนผลงานในเกมอุ่นเครื่องก่อนที่จะเข้าโปรแกรมบอลลีกบอนบี้ก็ยังลงเตะไปทั้งหมด 4 เกมครับและพวกเขาก็คว้าชัยมาได้เพียงแค่เกมเดียวเก็บผลเสมอมาได้อีก1เกมแล้วก็แพ้ไปอีก2เกมส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนเวเจนซึ่งหลังจากจบโปรแกรมนัดสุดท้ายของเกมลีกในฤดูกาลที่ผ่านมาพวกเขาก็ยังมีเกมลงสนามไปเพียงแค่4เกมโดยก็แบ่งเป็นเกมอุ่นเครื่อง3เกมแล้วก็เป็นเกมในนัดเปิดสนามในเกมลีกนัดที่ผ่านมาอีก1เกมครับโดยผลงานที่เวเจนทำได้พวกเขาก็ยังสามารถคว้าชัยไปได้ถึง3เกมแต่ก็น่าเสียดายนะครับที่ก็เป็นเกมอุ่นเครื่องทั้งหมดทั้ง3เกมและกับผลงานในเกมนัดเปิดสนามที่ผ่านมาครับเวเจนก็เพิ่งจะเปิดบ้านพลาดท่าแพ้กับแรนเดอร์ไปแบบน่าเสียดายที่สกอร์ 3-2 ครับแล้วถ้าเรามาดูสถิติผลงาน Head to Head ในการเจอกันของคู่นี้ผลงานภาพรวมที่ออกมาก็เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านบอนบี้ครับที่พวกเขาก็เป็นฝ่ายทำผลงานได้ดีกว่าเพราะแม้ว่าในการเจอกันในเกมอุ่นเครื่องในช่วงเดือนที่ผ่านมาบอนบี้ก็อาจจะเป็นฝ่ายเปิดบ้านแพ้กับทางด้านเวเจนไปก็จริงแต่กับผลงานในการเจอกันใน9ครั้งก่อนหน้าบอนบี้ก็ยังเป็นฝ่ายคว้าชัยเหนือเวเจนไปได้ถึง5เกมแล้วก็เสมอกันไปอีก3เกมครับและถ้าเราจะย้อนไปดูเกมอย่างเป็นทางการที่ทางบอนบี้ก็แพ้กับทางด้านเวเจนไปเราก็ต้องย้อนไปดูถึงปี 2009 เลยครับซึ่งในเกมนั้นๆบอนบี้ก็บุกไปแพ้กับทางด้านเวเจนมาด้วยสกอร์ 1-0 และถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาไมก้าที่ให้มาในตอนนี้เรทที่ให้มานั้นก็ยังคงอยู่ที่ราคา 1.25 ครับโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำทดแทนถ้าเราทางฝั่งเจ้าถิ่นบอนบี้ครับเรทราคาค่าน้ำจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 2.01 แต่ถ้าเราทางฝั่งทางด้านทีมเยือนอย่างเวเจนเรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.89 และสำหรับกับกระแสทิศทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้กระแสที่ออกมาครับก็ยังคงมีการเอียงไปทางฝั่งเจ้าถิ่นบอนบี้มากกว่าในตอนนี้ซึ่งถ้าเราจะมาดูผลงานในการเจอกันในครั้งเก่าๆแล้วก็ต้องยอมรับนะครับว่าทางฝั่งบอนบี้ก็ยังมีสถิติที่ข่มทางด้านทีมเยือนมิดเลยทีเดียวแต่ทว่ากับผลงานของเวเจอร์ในตอนนี้เองแม้ว่าในเกมนัดที่ผ่านมาครับพวกเขาก็อาจจะพลาดท่าแพ้คารังไปซึ่งกับในเกมนัดนี้พวกเขาก็คงต้องกลับมาเน้นกันใหม่อย่างน้อยๆกับ1คะแนนกับเกมนอกรังมันก็ยังคงสำคัญอยู่ดีนะครับในตอนนี้และด้วยกับเรทราคาที่ก็ยังเปิดมาสูงถึงราคา 1.25 อยู่แบบนี้ทางที่ดีผมก็ขอแนะนำให้ถือหางอยู่ทางฝั่งทีมเยือนก็น่าจะดีกว่าครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่เวเจนไม่น่าโดนเกิน2ครับ คู่ที่ 3 ครับ เราก็มากันที่โปแลนด์ดิวิชั่น1 ซึ่งในเกมนี้รากูฟเชสโตฮาวาก็จะพบกับทางด้านคาโคเวียคาคอฟและสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปในเกมคู่นี้ก็เปิดไปอยู่ที่ราคา 0.75 ครับ ซึ่งถ้าเราจะมาดูสถิติผลงาน Head to Head ในการเจอกันของทั้ง 2 ทีมนะครับ จาก 10 ครั้งหลังที่เจอกันผลงานส่วนใหญ่ก็มักจะจบลงด้วยผลเสมอกันมากกว่า โดยผลงานที่ออกมาครับรากูฟเชสโตฮาวาก็เอาชนะไปได้ 2 ครั้ง ทางฝั่งของทีมเยือนคาโคเวียคาคอฟก็เอาชนะไปได้อีก 3 ครั้ง และผลงานที่เหลือครับก็ยังจบลงด้วยผลเสมอกันไปถึงอีก 5 ครั้ง และกับผลงานที่ทั้งคู่เจอกันในหนล่าสุดในฤดูกาลที่ผ่านมา ก็เป็นทางฝั่งของรากูฟเชสโตฮาวาก็บุกไปแพ้กับทางด้านคาโคเวียคาคอฟไปที่สกอร์ 2-0 ครับ ส่วนผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับ ซึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมาพวกเขาก็จบในอันดับที่ 7 ของตาราง และกับผลงานในตอนนี้ครับ หลังจากที่ก็มีเกมลงสนามในเกมอุ่นเครื่องไปทั้งหมด 6 เกม รากูฟเชสโตฮาวาก็เอาชนะไปได้เพียงแค่ 3 เกมแล้วก็เสมอไปอีก 3 เกมครับ ซึ่งถ้าดูจากผลงานภาพรวมที่ออกมา ก็ยังถือว่าผลงานที่ทำได้นั้น ก็น่าจะดีพอที่จะเป็นฝ่ายคว้าชัยได้ในเกมนัดนี้ และกับผลงานในเกมนัดเปิดสนามที่ผ่านมาครับ รากูฟเชสโซฮาวาก็ยังรักษามาตรฐานของพวกเขาได้ ด้วยการบุกไปเอาชนะมอเตรอรูบินมาได้ด้วยสกอร์2-0ครับ ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนคราโคเวียคราคอฟนะครับ ผลงานจากฤดูกาลที่ผ่านมา พวกเขาก็จบในอันดับรองจ่าฝูงของตาราง แต่กับผลงานในเกมนัดเปิดสนามที่ผ่านมา พวกเขาก็ยังคงงัดฟอร์มเก่งของตัวเองกลับมาไม่ได้ ก็เลยเปิดบ้านเจ้ากับทางด้าน PS กริวิทไปที่สกอร์1-1 โดยที่ผลงานก่อนหน้ากับเกมอุ่นเครื่อง 5 นัดที่ลงสนามคราโคเวียคราคอฟก็ทำได้เพียงแค่คว้าชัยไปได้เพียงแค่ 2 เกม แล้วก็แพ้ไปอีกถึง 3 เกมด้วยกันนะครับ ส่วนในผลงานกับเกมในนัดเยือนนอกรังนัดหลังสุด เราก็ต้องย้อนไปในเกมลีกในฤดูกาลที่ผ่านมาครับ ที่ทางฝั่งทีมเยือนคราโคเวียคราคอฟก็บุกไปแพ้กับทางด้านรูซอซอฟมา2-0ครับ และกับเรทราคาแฮนดิแคปที่เปิดมาในเกมคู่นี้ครับ ราคาที่ให้มาก็ยังคงอยู่ที่ราคา 0.75 โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำทดแทนในตอนนี้ ถ้าเราทางฝั่งทางด้านเจ้าบ้านรากูฟเชสโซฮาวาเรทราคาค่าน้ำจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.99 แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งทีมเยือนคาโคเวียคาคอฟครับเรทราคาค่าน้ำจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.91 และสำหรับกับกระแสทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการปรับตัวไปในทางฝั่งของราคาเสมอกันมากกว่าในตอนนี้ครับแม้ว่าในฤดูกาลที่ผ่านมารากูฟเชสโซฮาวาก็อาจจะมีผลงานที่เป็นรองอยู่ก็จริง แต่ถ้าเราจะมาดูจากผลงานและสถานการณ์ในตอนนี้แล้ว โอกาสที่เจ้าบ้านจะเก็บ 3 คะแนนในรังเป็นนัดแรกได้ก็มีโอกาสสูงเลยทีเดียวครับและแถมในตอนนี้เองผลงานของทางฝั่งทีมเยือนก็ยังคงไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นกับเกมในนัดนี้ถ้าเลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าถิ่นก็น่าจะมีสิทธิ์กิน 3 แต้มได้มากกว่านะครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ยูรากูฟบูดุครับ คู่สุดท้ายครับเราก็จะไปกันต่อกับเกมที่ทางด้าน KR เรวิกก็จะพบกับทางด้าน KA คูเลลี่ซึ่งในคู่นี้ครับไมกั้นที่ให้มาในเลทแรกก็อยู่ที่ราคา 0.25 สำหรับผลงานเกมก่อนหน้าของทั้งคู่นะครับก่อนที่จะมาเจอกันในนัดนี้ทางฝั่งของเจ้าบ้านก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะมาได้เลยในช่วง 8 เกมหลังและที่สำคัญครับ 2 เกมหลังสุดก็ยังเป็นการแพ้รวดมาทั้ง2เกมที่เจอกับทางด้านเฟมเลจาวิกแล้วก็ทางด้านเบดาบิกครับแต่ถ้าเราจะมาเจาะดูกับเฉพาะผลงานในรังของทางฝั่ง KR เรยวิกแล้วเจ้าบ้านก็ยังสามารถเก็บมาได้ถึง 3 คะแนนจากเกมที่ก็เสมอมาทั้ง IF West 3 ฟิลเคียแล้วก็ทางด้านเซนจานานครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนนะครับผลงานก่อนหน้าที่จะต้องโคจรมาเจอกับทางด้าน KR เรวิกผลงานที่ KA คูเรดี้ทำได้ในช่วง 5 เกมหลังพวกเขาก็ยังสามารถเก็บชัยมาได้ถึง 4 เกมโดยที่ก็ยังคงไม่แพ้ใครและกับผลงานในเกมนัดที่ผ่านมาครับ KA คูเรดี้ก็ยังเป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะไวกิงเกอร์เรวิกทีมจ่าฝูงมาได้ที่สกอร์ 1-0 ก็จึงทำให้ผลงานภาพรวมที่ออกมาในตอนนี้ KA คูเรดี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่ผลงานฟอร์มกำลังพีคที่สุดตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเลยครับและถ้าเราจะมาเจาะดูเฉพาะกับผลงานในเกมนัดเยือนนะครับแม้ว่าผลงานก่อนหน้าที่จะมาเข้าสู่ในช่วง 3 เกมหลัง KA คูเรลี่ก็ยังคงแพ้ติดต่อกันมาถึง 4 เกมติดแต่กับผลงานในตอนนี้ KA คูเลรี่ทำอะไรก็ยังคงดีไปหมดเลยครับ ก็เพราะว่าพวกเขาก็ยังสามารถเก็บคะแนนนอกรางมาได้ถึง 7 คะแนน จากการเอาชนะโคปาโวกมาได้ 2-1 บุกไปเสมอฮาร์ปนับยอดูมาได้ 1-1 แล้วก็ยังบุกไปเอาชนะทีมรองบ๊วยอย่าง IF เวตีมาด้วยสกอร์ 2-0 ก็จึงทำให้ในตอนนี้ครับ โอกาสที่ทางฝั่งทีมเยือนจะบุกมาเอาชนะเจ้าบ้านในเกมนัดนี้ได้นั้น ก็มีโอกาสสูงเลยทีเดียวครับ แล้วถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาแฮนดิแคปไมกันที่ให้มานะครับเรทราคาที่ให้มาในตอนนี้ก็ยังคงอยู่ที่ราคา 0.25 โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลแทนในตอนนี้ ถ้าเราอยู่ทางฝั่งทางด้านเจ้าบ้าน KR เรยวิกเรทราคาค่าน้ำจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.88 แต่ถ้าเราทางฝั่งทางด้านทีมเยือนอย่าง KR คูเลรี่ครับเรทราคาค่าน้ำจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.99 และสำหรับกับกระแสทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้นะครับกระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้าน KR เรยวิกมากกว่าในตอนนี้ครับซึ่งในเกมนัดนี้ก็น่าจะเป็นงานยากของทางฝั่งเจ้าบ้านเลยทีเดียวครับเพราะจากผลงานที่ก็ยังคงต้องคลำหาแต้มแรกต่อไป หลังจากที่พวกเขาก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึง 8 เกมติดแถมในนัดนี้ครับก็ยังต้องเปิดบ้านมาเจอกับทีมฟอร์มแรงอย่าง KA คูเลรี่อีก ซึ่งต่อให้เจ้าบ้านจะทำผลงานได้ดีขนาดไหน ในเกมนี้เต็มที่ผลเสมอก็น่าจะเป็นผลงานที่ดีที่สุดของทางฝั่งเจ้าบ้านแล้วครับในตอนนี้ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมเองในเกมคู่นี้ ผมก็ขอชี้ชัดไปที่ UKA คูเลรี่ดีกว่าชัดเจนครับ และก่อนจะจากกันเราก็มาสรุปแนวทางการสั้นๆ ที่ก็ได้ให้ไปในวันนี้ครับ โดยคู่แรกครับ AIK โซลน่าก็จะพบกับทางด้าน GAS ซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้าน AIK โซลน่าโดยราคาที่ให้เลือกเชียร์ก็อยู่ที่ 0.5 ครับ เกมคู่ที่ 2 นะครับ บอนบี้ก็จะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของด้านเวเจนซึ่งกับแนวทางที่ผมให้เลือกเชียร์ในนัดนี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนเวเจนครับ โดยราคาที่ให้เลือกจิ้มก็อยู่ที่ราคา 1.25 เกมคู่ที่ 3 ครับ รากูฟเชสโตฮาวาก็จะพบกับทางด้านคราโคเวีย คราคอฟ ซึ่งกับแนวทางที่ผมให้ไปในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าถิ่นรากูฟเชสโตฮาวากับราคาที่ให้ไปก็ให้ไปอยู่ที่ 0.75 ครับ คู่สุดท้ายครับ เคอาร์ เรยาวิกก็จะพบกับทางด้าน เคเอ อคูเรรี่ซึ่งกับแนวทางผมเองในเกมคู่นี้ก็ให้อยู่ทางฝั่งทีมเยือน เคเอ อคูเรรี่กับราคาไมกันที่ให้เลือกเชียร์ไปก็ให้เลือกเชียร์อยู่ที่ราคา 0.25 ครับ และก่อนจะจากกันนะครับ ก็อย่าลืมครับกับช่องทางติดต่อที่ก็ได้ให้ไปกับ Line แอด S74 ตัว หรือถ้าหากชื่นชอบถูกอกถูกใจกับแนวทางที่ได้ให้ไปในวันนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดหัวใจให้กันด้วยครับ และสำหรับในวันนี้ก็หมดเวลาของผมแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ